สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ นี่ก็ขอขอบคุณคุณแม่สาครมูลสวรรค์นะคะ ที่สมทบผ้าป่าคืนสู่เหย้าบ้านซอจำนวน หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็คุณพี่นันทนาดารินแสงเดือนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่สมทบมา หนึ่งพัน บาท แล้วก็พี่แมมรถบัสนะคะ ที่สมทบมา หนึ่งพัน บาท แล้วก็ซื้อเครื่องเสียงมอบให้โรงเรียนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ FC ทั่วโลกนะคะ ที่สนับสนุน ผ้าป่ามาในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็ปีใหม่นะคะ นี่ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยปกปักรักษาครอบครัวของท่านให้มีความสุขความเจริญนะคะ คิดสิ่งใดขอให้ความสุขมาตรปรารถนานะคะ สาธุสาธุร่วมบุญด้วยกันนะคะ วันนี้ บุญพระป่าค่ะ สามัคคีคืนสู่เหย้าบ้านสอสรศรีหมู่แปดนะคะ ร่วมบุญด้วยกันนะคะ FC
ปวดสมอง
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ วันนี้นี่ขอขอบคุณเจ้าภาพนะคะ พี่แมมนะคะ บ้านรถบัสนะคะ ค่ะ ขอบคุณพี่แมมมากๆเลยนะคะ พี่แมมบ้านรถบัสนะคะ
ตอนนี้เขามอบบนเวทีได้ครับท่านบอกครับตอนนี้เขามอบบนเวที เดี๋ยวลุงมอบบนเวที
อันนี้ก็ เดี๋ยวรอประกาศมอบให้ ตอนที่เราส่งมอบเนาะ มาให้โรงเรียนครับมอบเป็นสมบัติโรงเรียน
ความสัมพันธ์สองเราอย่ากลัวใครว่าชั่วก็ช่างหัวชาวบ้าน เพราะพี่หน่อยอย่าถือว่าทรมาน ยังต้องการตะวันอย่าน้อยใจ อ่ะตอนนี้นะครับลุงพลได้มามอบ
เครื่องเสียงใหม่ให้กับทาง
ครับ พลรู้ไหม ตอนนี้ครับลุงพลก็มา
ครับ เครื่องเครื่องเสียงนะครับ
เครื่องเสียงมูลค่าเท่าไหร่
ไม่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 
อ่า
ไม่
มามอบเครื่องเสียงนะครับ ตอนนี้
หนึ่งพัน กว่าครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งอ่ะ
เขาลดเปอร์เซ็นต์ให้
หนึ่งหมื่น
ครับผม เด็กๆ กันนะครับ ครับ
ของใหม่เลย
ตบมือให้ลุงพล ผมก็ไม่ดังเหมือนกันครับ
ไม่ดังเหมือนกัน
เอา
เอาแล้วนี่ก็ตั้งให้มาอยู่
ไปตรงนี้ครับไปตรงนี้เลย
เห็นอยู่เห็นอยู่นั้นเป็น ติ๊กต็อก
ตอนนี้กำลัง เคลียร์ไมค์อยู่ครับ มันตัวนี้มันเหมือน
ทดลอง
เล็กแล้ว
ครับลองเลยครับลองเลย
ลองเลยลองเลย
ยันบัวดังหามอบโรงเรียนโรงเรียนสี่เฮด
ตอนนี้ลุงก็กำลังส่งมอบเครื่องเสียงให้กับทางโรงเรียนนะคะ
ลบลบหนึ่งสองสาม ลบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ตัวนี้เบรกตัวนี้มิกใหม่ อ่ะ ครับก็ กราบเรียนท่านผอนะครับ และคณะครูนะครับบ้านโรงเรียนสรศรีนะครับทุกๆท่านนะครับแล้วก็ผู้นำชุมชนนะครับผู้ใหญ่วณิช เนตรกันหา ถูกหรือเปล่านามสกุล ผู้ใหญ่วณิชเนตรกันหานะครับผู้ใหญ่ บ้านสรศรีหมู่แปดนะครับวันนี้ลุงพลก็ได้ มาส่งมอบนะครับลำโพงนะครับของพี่แหม่ม นะครับซึ่งเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่ท่านสนับสนุนให้ซื้อเครื่องเสียงมามอบให้กับโรงเรียนวัดสรศรีนะครับก็ราคาก็ ห้าหลักนะครับเป็นตัวเลขห้าหลักก็จะนำมาให้ทางโรงเรียนสรศรีซึ่งท่านผอ.บอกว่าขาดลำโพง นะ ก็พอดีมีผู้ใหญ่ใจดีมอบให้นะครับราคาก็ คงพอใช้ได้เนาะท่านผอ.นะครับเผื่อท่านผอ.อยากจะประชุม คุณครูหรือก็ ทำอะไรก็สามารถที่จะลากไปได้มันจะมีแบตเตอรี่ในตัวนะครับไม่ต้องใช้ไฟก็ได้ นะครับก็ใช้ ไมค์ลอยได้นะครับวันนี้ก็มาส่งมอบก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่แหม่มนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับจากต่างประเทศนะครับที่ท่านได้มอบให้ เป็นสมบัติของโรงเรียนบ้านสรศรีนะครับให้ท่านผอ.บริหารจัดการต่อไปนะครับ ขอบพระคุณพี่แหม่มเป็นอย่างสูงครับผม
ให้พูดสักหน่อย ก็ รู้สึกดีใจค่ะวันนี้ปีใหม่ไทยนะคะสวัสดีปีใหม่ไทย เอฟ ซี ทุกท่านนะคะแล้วก็คณะผู้นำทางโรงเรียนแล้วก็ครูอาจารย์ผู้ใหญ่บ้านเนาะก็ดีใจค่ะวันนี้ได้เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ได้มอบสิ่งดีๆให้กับชุมชนที่เราได้มาอยู่อาศัยใกล้เคียงนะคะวันนี้ก็เป็นกิจกรรม เชื่อว่าทุกที่นะทุกที่ก็จะมีแหละกิจกรรมในโรงเรียนมีบุญมีผ้าป่ามี ความสุขในวันสงกรานต์นะคะวันนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาทำสิ่งดีๆวันนี้ดีใจมากๆค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะ เอ่อมอบมอบเงิน ในการที่จะสมทบนะวันนี้ทางโรงเรียนเพิ่งสร้างอะไรนะคะจะสร้างอะไรเนาะ สนาม
มีสามอย่างครับมีสนามฟุตซอลแล้วก็
ฟุตซอลสนามฟุตซอล
ครับมีสนามฟุตซอลอาคารอนุบาลแล้วก็เป็นไว้จ้างคุณครูอัตราจ้างสองคนครับ
อ๋อนะคะแล้วก็จะมาสมทบให้กับทางโรงเรียนอีกทีหนึ่งในวันนี้นะคะวันนี้มีการแข่งฟุตบอลด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับวันนี้เชิญลุงพลลงเป็นกองหน้าด้วยนะวันนี้
สร้างว่า เด็กเก่าค้าออกมาบัน ก็ นะคะทุกคนก็ขอบคุณมากๆนะคะทุกท่านที่ให้เราเป็นสะพานบุญนะคะทำสิ่งเล็กๆสิ่งเล็กๆที่หลายคนอาจจะมองไม่เห็นแต่ว่าเรา ภูมิใจและก็ ดีใจที่ได้ทำได้เป็นส่วนเล็กๆในชุมชนใน เรียกว่าอะไรลุงดีใจดีใจทุกคนนะคะก็
เครื่องเสียง
ส่งมอบให้ทางท่านผอ.ต่อไปนะคะขอบคุณมากค่ะ
ใจปลื้มปิติตื้นตันใจ
ผอ.กล่าว
ครับผมครับขอบพระคุณครับฮะครับในนามของ ลูกๆนักเรียนโรงเรียนบ้านสรศรีนะครับคณะคุณครูบุคลากรโรงเรียนบ้านสรศรีแล้วก็ชาวบ้านสรศรีขอขอบพระคุณครับคณะของทีมงานท่านลุงพลป้าแตน ทีมงาน เอฟ ซี และก็ผู้ใหญ่ใจดีที่ให้ความอนุเคราะห์นะครับตอนนี้ที่เห็นเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือมีเครื่องเสียงถือว่าชั้นดีเลยล่ะครับคือโรงเรียนของเราก็เป็นโรงเรียนขนาดเล็กก็เป็นที่ที่รู้ๆกันนะครับอยู่ตามชนบทเนาะท่านผู้ใหญ่ครับการ ดูแลก็ไม่ค่อยจะทั่วถึงสักเท่าไหร่ในเรื่องของตัวนี้ได้ผู้ใหญ่ใจดีมาช่วยครับ support ในเรื่องตรงนี้ได้แล้วก็ขอขอบพระคุณแทนเด็กๆของเราเด็กๆของเราก็น่าจะได้มีอะไรที่เขาเรียกว่าทัดหน้าเทียมตากับเด็กๆในเมืองเขาได้ขึ้นมาบ้างในระดับหนึ่งครับผมในโอกาสนี้ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับโดยเฉพาะท่านลุงพลป้าแตนและก็ทีมงาน เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับนะครับโดยเฉพาะพี่พี่แหม่มใช่ไหมครับชื่อครับอ๋อครับผมขอขอบพระคุณทุกๆท่านครับผมครับโรงเรียนบ้านสรศรีขอขอบพระคุณทุกๆท่านขอบพระคุณครับ
อ่ะ ก็ เดี๋ยวจะส่งมอบนะครับที่เป็น อ่า พระป่านะครับที่ทางคุณแม่สาครนะครับผู้ใหญ่ใจดี ที่ท่านได้ตั้งต้นกันนะครับผ่านพี่นิตยาบ้านซอมานะครับจำนวน หนึ่งหมื่น บาท นะครับก็เป็นต้นกัน ที่แม่สาครตั้งใจนะครับที่จะส่งมอบให้กับโรงเรียน อย่าง ของเรายังไม่ใส่ ของเราไว้ต่อยอดก็ได้ป้าค่ะ เดี๋ยวส่งมอบส่วนที่เป็นของ เอฟ ซี แล้วก็แม่สาครก่อน
อันนี้ของแม่อ้วนเพิ่มเข้ามานะ
จ้ะ
แม่อ้วนนะ
โอเค
แม่อ้วนนิวยอร์กก็เพิ่มเข้ามาในนี้แล้วกัน
เอาปากกามาเขียนด้วยเดี๋ยวท่านผอ.จะเอาเข้ากระเป๋า เราแซวผอ.ได้เพราะผอ.เข้าถึงได้ง่าย นะครับเป็น สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ หนึ่งพัน ห้าร้อยยี่สิบ ครับ รวมแล้วค่ะ ไม่ต้องห่วงเอกคณิตอยู่นี่
อะไรเรียบร้อย
ถ้าขาดก็ผอรับผิดชอบนะครับ ก็มีของพี่แหม่มแล้วก็ เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับ ที่ต่อยอดมานะครับ เป็น สองหมื่นหนึ่งพัน สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบบาทนะครับ
สาธุด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนด้วยนะครับขอบคุณยูพี่ๆยูทูบเบอร์ทุกคนด้วยครับ
รอพี่นาก่อนนะคะ ของพี่นาต่อยอดของ
อ๋อของพี่นา
อ้าว
ของพี่นันทนานะคะไอแอมนันทนาดา
คุณพี่นันทนาดารินเนาะลูกพี่นี่
ครับ
นะคะ
สาธุบุญกับคุณพี่ด้วย
ใส่เข้าไปเลยครับ เป็นสามหมื่นแล้วผอต้องรับผิดชอบแล้ว
อ๋อพี่แอจะพี่แอพี่แอจะจะต่อยอดด้วย
อ้าว
พี่แอจะต่อยอดด้วยอ๋อเย็นนี้เย็นนี้
ครับ เดี๋ยวตอนไลฟ์สดเราจะขออนุญาตท่านผอนะครับไลฟ์สดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
บอกวันนี้เขาต่อกันไปแล้ว
เพื่อที่จะบอกบุญแล้วก็ต่อยอดกันต่อไป นะครับ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้
ก็ส่งมอบลำโพงด้วย
กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะนี่นะคะสิ่งดีๆสำหรับ ลุงป้า
ต้องขอขอบคุณลุงพลป้าแตนมากๆนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์ ทางหมู่บ้านและโรงเรียนและวัดบ้านสรศรีด้วยดีเสมอมาขอบคุณลุงป้ามากๆครับขอบคุณมากๆครับผม